สวัสดีค่ะทุกๆคน <laughs> ตอนนี้ฝนอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้อง ก็ เพาะผักเป็นบางส่วนเบิ้งพี่น้อง <laughs> ฝนน่ะอ้วนอ้วนตอนนี้ คือแบบทำงานกับเพื่อนน้ำหนักขึ้นกันแบบ อือหือ ขึ้นแบบถล่มทลายค่ะ แต่ละคนคือแบบว่า เขาเฮ็ดงานในไอ้ในรถเนาะรถโรงเรียนนะคะ ไปจอดแล้วก็ อืม ว่างหลายนะคะพี่น้อง เพราะว่านั่งท่าให้เด็กน้อยมามาเอาอันอาหารจังซี้ ก็พากันมีเวลาหลาย เพราะเขาไม่ได้มาแบบมาพร้อมกันทีเดียวนะโดนๆเขา ทยอยมาสินะ มันก็จะมีเวลาว่างหลายก็บ่มีหยังกินกับหมู่มีแต่กินกินกินแวะปั๊มน้ำมัน พอย้ายจุดก็จะแวะปั๊ม แล้วก็ซื้อขนม ขนมเนี่ยตัวโตดีเลยขนมขบเคี้ยวเนี่ยพี่น้องโอ้ย คือแบบว่ามันขึ้นเร็วอีหลีแบบบ่อยากเชื่อเลยพุ่นนะหนักห้าสิบสามกิโล <laughs> สูงสูงแค่ร้อย สี่สิบแปดได้มั้งสี่สิบแปดสี่สิบเก้าคือแบบ <sighs> ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ ก็เลย โอเค ตอนนี้ก็ พยายามที่จะลดน้ำหนักนะคะ ก็อาศัยแบบว่า ปลูกผัก เอ่อทำสวนเนี่ยแหละก็โอ้งานหนักเหมือนกันนะคะ เหนื่อย เหนื่อย เมื่อยอีหลี ก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างอื่น ก็จะพยายามที่จะ ทำสวนนี่แหละ ตอนนี้ผมก็บางส่วนผมก็เพาะไปแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยเพาะไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาทำการ ผสมดินนะคะ ผสมดินผสมปุ๋ยในการเตรียมปลูกผักนะคะ ผสมดินเป็นก่อนค่ะ ส่วนไอ้สวนต่างๆผมก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะพี่น้อง เพราะว่า กว่าจะเสร็จแต่ละอย่างมันใช้เวลาเหมือนกันทำคนเดียวเหนื่อยมาก แล้วเดี๋ยว ไปเบิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งฝนผสมดินจังใดเด้อค่ะ เดี๋ยวปีนี้จะตั้งใจจริงๆเลย ลุยสวน ลุยทำปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ ดูวิธีผสมดินผสมปุ๋ยของฝนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใน แบบว่า ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็เป็นที่เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอันนี้อันนี้ซื้อในห้างนี่ค่ะ สิบเอ็ดกระสอบนี่ก็ประมาณห้าสิบเหรียญกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดิน ดินที่ซื้อมาวันนั้นนะคะ เนี่ยอยากจริงๆผมอยากผสมตรงนี้นะพี่น้องเนี่ย ผสมบริเวณนี้เลยแต่ว่าพอดีเพื่อนบ้านเพิ่นเห็นว่านี่ เขาเจ้ามักออกมานั่งสูบกันซ่าเบิดมืออยู่ตรงนี้พี่น้องโอ้เจ้าของบริสูบนั่นแต่ว่า เมากันซ่าค่ะพี่น้องคนต้องใส่ หน้ากากตลอดนะคะ เพราะว่าป้องกันขี้ฝุ่นแล้วก็ป้องกันกัญชาขนาดฝนอยู่หลังบ้านพูนก็ยังได้กินกินแรงมากเลยมันก็เลยต้องขนพวกนี้เดี๋ยวจะไปผสมหลัง ด้านหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฝนก็จะเอาไอ้ เอาอ่างนะคะ เอาอ่างนั้นมาเดี๋ยวจะผสมในอ่าง โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักเมื่อปีหลายปีแล้วนะคะ ซื้อมา จะใส่เอาปุ๋ยหมักลงไปก่อนนะคะ บี้ๆหน่อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวนี้ด้วย นี่ เดี๋ยวนะ ตัดตรงหัวดีกว่า เผื่อถุงเนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีก เพื่อแบบว่าถ้าถัง อะไรนะ ถังปลูกผักบ่พอจะได้เอาถุงเนี่ยค่ะ เผื่อเราจะใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ โอ้โห ดูราของเขานะคะ คือว่าฝนพยายามที่จะผสมทุกอย่างให้สัดส่วนเท่ากันนะคะ อันนี้ก็หลายเติบไหมเนี่ย โอ้โห กลิ่นแรงมาก อันนี้คือปุ๋ย ปุ๋ยหมักแบบว่า ซื้อมานะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยผสม ปุ๋ยหมักที่เขาผสมมาแล้วในซื้อในห้าง ส่วนอีกแบบหนึ่งคือแบบเราไปซื้อที่แบบเขาขาย ขายแบบว่ายกรถนะคะ สองสามปีที่แล้วซื้อไว้ รถละห้าสิบ ห้าสิบดอล เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกสักหนึ่งกระสอบนะคะ หนึ่งถุง เพราะว่าจะทำอัตราส่วน เท่ากันนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นดินนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ทุกคน อันนี้ผมจะให้เบิ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ กองแรกนี้นะคะ กองแรกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยแบบว่า ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักแบบ เขาซื้อมา อันนี้จะมีที่ตามไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ โรงงานบำบัดนะคะ โรงงานบำบัดน้ำเสียหรือของเสียนะคะ เขาจะมีพวกปุ๋ยหมักแบบนี้ขายนะคะ อันนี้จะขายประมาณรถละ เอ่อห้าสิบบาทห้าสิบเหรียญนะคะ อันเนี้ย ส่วนอันนี้เขาเรียกท็อปซอยก็คือเป็นดินค่ะ ดินธรรมชาติเห็นไหมพี่น้องนี่ ตัวนี้เขาจะมีความแบบ เขาเรียกอะไร มันมันบางค่ะนะพี่น้องมัน มันเบาอ่ะ ถ้าเกิดว่าใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนี่เวลาหดน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย สิบเก็บน้ำค่ะ ตัวนี้ เขาจะไม่เก็บน้ำ น้ำทะลุ เหียถิ่มเบิดนะ ส่วนตัวนี้ได้บัดนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้ดิน ดินตัวเนี้ย พอผสมน้ำตัวนี้ผสมอมน้ำเกินไปได้พี่น้องเพราะปานปูนพอละเพราะว่าเวลาเขาสิเอาใส่หดน้ำนี่มันจะติดกันเพราะปานปูนพอละพี่น้องเกาะกันเลยค่ะจะไม่มี อันนี้จะอุ้มน้ำเกินไป ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นคอมโพสต์จากเอ ห้าง อันนี้เขาก็บอกว่าผสมมาแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่นี่เขาก็จะมีเศษไม้เศษอะไรที่แบบ ยังบ่เปื่อยดีนะนะพี่น้อง อันเนี้ย ก็สิมีความบ่อมน้ำพอปานใดนะ อ่าพอๆกับตัวนี้แหละ นี่ค่ะ ก็ ก็เลยต้องเอาสามอย่างนี้มารวมกันนะคะ เนี่ย ต้องเอาสามอย่างนี้มารวมกันนะคะ จะได้ความพอดีเนาะ พอพอผสมกันเรียบร้อยแล้วก็สิ เห็นบ่ ก็สิไข่ขึ้นนะ ถ้าเป็นดินเหนียวนี่ก็สิติดไปเลยแม่นบ่ถ้าเป็นอีกแบบนึงก็สิร่วนไปเลย พอเราผสมกันอย่างเงี้ย เขาก็จะมีทั้งความ ร่วนซุยแล้วก็เก็บน้ำได้ค่ะพี่น้องนี่ ต้องผสมค่ะดินนะมันต้องผสม โอเคค่ะอันนี้คือสามอย่างนอกจากสามอย่างนี้ฝนยังมีเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าฝนเพิ่มอะไรขึ้นมานะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นขี้เถ้าเด้อพี่น้องนี่ ฝนจะผสมขี้เถ้าไปนำนะคะ ฝนจะผสมขี้เถ้าไปด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าสรรพคุณของขี้เถ้านี่คือ เอ่อฝนไปเห็นคลิปของฝรั่งค่ะบอกว่ามัน เขาก็มีแร่ธาตุต่างๆเหมือนกันนะคะพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ช่วยในเรื่องของไอ้ผักที่เกิดรากเน่าค่ะ หรือว่าพวกเพลี้ยพวกแมลงใช่นะ ไอ้ไล่หอยทาก นะมันนี้ เขาก็จะมีแร่ธาตุนะคะมีธาตุอะไรนะ โพแทสเซียมไนโตรเจน ก็คือ มันก็ดีต่อต่อดินนะคะต่อไอ้ ทำให้ต้นไม้เราไอ้มีความแข็งแรงทนทานนะคะก็คือผมจะเอา อันนี้ไปผสมด้วยนะคะ ใส่ไปแค่นี้นะคะไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวเวลาเฮาไอ้ ผักเฮาเจริญเติบโตต้นต้นใหญ่แล้วเฮาจึงเอาไปโรยข้างบนอีกทีค่ะอันนี้ ไม่ต้องเยอะค่ะผสมแค่นี้ก่อน นี่ค่ะ ดินของฝนก็ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อยขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยว เห็นไหมคะสวยงาม ประมาณนี้นะคะ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ พร้อมที่จะ ลงปลูกได้เลยนะคะ เตรียมปลูกได้เลย เดี๋ยวจะเอาดินเอาหยังลงกระถาง คุณพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละสเต็ปนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้ของฝนคงจะมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปีเนี้ย ผักฝนสิงามบ่ ลงทุนมากเลย ทุ่มทุ่มแรงกายแรงใจมากเลยปีนี้ โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย